สวัสดีพี่น้อง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน แฟนคลับอีหล่าทั่วประเทศและก็ทั่วโลกเนาะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับหนุ่มภูลังกา channel ครับ มาพ้อมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ตามติดชีวิตอีหล่าอุ๋งอิ๋งตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องฟังแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง มีแนวมาเรียกรอยยิ้มกับแฟนคลับ FC เนาะอีหล่าแฟนคลับอีหล่าเนาะพี่น้องสิเป็นมุมใดนั่นก็ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วถ้าบ่มีรอยยิ้มบ่มีหัวบ่มีรอยยิ้มนี่ถือว่าบ่ FC ตัวจริงเด้พี่น้องเอาก่อนสิไปชมคลิปกันก็ฝากพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เว้าหลายอย่าห่าง ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
ไปนะครับ เรื่องที่ต้นเรื่องมันจบไปแล้วก็คือให้จบกันไปเนาะนะครับแฟนคลับสาวน้อยอีหลีผมวางว่าเข้าใจ แล้วมื้อนี้ถือว่าเข้ามาแสดงความยินดีเนาะพ่อเอกครับในสิ่งนี้ดีกว่าเรื่องนั้นถือว่าจบแล้ว happy นะครับแล้วก็เขาก็ทำงานต่อนะครับแฟนๆก็ให้กำลังใจกันไปแฟนคลับก็กลับมาชื่นมื่นนี่เอาแล้วก็เหมือนตอนนี้นะครับนี่อย่างนี้แหละครับผมดีใจครับนี่หมู่เพิ่นก็ถามอยู่ว่า
ทะเบียนกับยางงามเลยกัน
ตัวเลือกเอาระหว่างสีขาวหรือสีดำเพิ่นว่าแต่สีขาวสีดำคือได้เลยเห็นบ่
ขอแป้งแน่จ้า ขอแป้งแน่จ้า
อันนี้สีดำเนี่ยหลาย ไปเบิ้งหลายเราถือแต่คัน
แม่บ่มีแป้ง
เอาล่ะเอาแป้งก่อน
มากๆความเพราะว่ารุ่นนี้ผมมีป้ายแดงขาย
แป้งมา
อ่า
พ่อโจบอกว่าให้เอาสีขาว อุ๋งอิงก็ว่าเอาสีขาว
อืม
ไปเห็นแต่สีดำแล้วก็มักแต่สีดำเพราะว่ามันงาม
อ่า อ่า
รถที่สวยๆแต่สีดำเยอะ
รถรุ่นนี้เขาขี่สีดำ
สีขาวนี่หายาก
อ่า
สมัครเพิ่นขี่สีดำ
บัดที่นี่ไปพ่อคันนี้ถึงงามถึงทะเบียนดีถึงอีหยัง
ทะเบียนเก่าสามตัวอีก
พูดไหม
ขออย่าไทยทะเบียนเด้อ
ทะเบียนไหม ครับบ่แพ้ดอก
ได้บ่ไปยัง
คิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆสิ่งไหนบ่ดีก็ใส่ขจัดปัดเป้าออกไปเออเฮ้ย
เด็กน้อย
เห็นยังอ่ะเห็นยังอ่ะพอดีผู้เฒ่าเอาแป้งถุง
ตามสบายเลยค่ะ
ตาดีได้ตาไล่เสียครับ นี่
อ๋อคนที่เห็นเอาขาวอ่ะ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ1 1 2 1 5หรือ1อย่างนี่1ครับ
17 19
1 7 7คือโง่ไปครับคุณคือโง่แล้วโง่ไปครับคุณกลับทางนี้1 1 หาไปเอาเอาบัดนี้ก็สิเป็นสิริมงคลในท่านั้นมุ่งพวกเอา
ขี้ดื้อเอ้ย
มาจังหวะพอดีพุเพอะมา เอ่ยเลขเอ่ยใดเอ่ย
ในละเพื่อกุญแจรถดิ
ไหนล่ะกุญแจรถ
อยู่นี่กุญแจอยู่นี่
พ่อมาล่ะสิครับเอง
เอาแจเราสตาร์ท
โอ้ย
ทั้งไส้
ลาสิเหยียบแล้วก็เบิ้ลไปเลย
รถพอตามาลูก
ไม่ให้ลาครับบ่
โอ้อันนี้ใส่กุญแจนี่เนาะ
ให้
ลาครับไป นะครับเป็นได้หมุนซ้ายหมุนขวาสิ
รุ่นนี้ไม่ได้สตาร์ท
มาพ่อมานั่งอันนี้ครับเอง
เอาไปเอกขึ้นไปนั่งเป็นบารมีเนี่ยเว้ยขึ้นไปเลย
เอาผ้าห่มอยู่ไป
เออ
แกไปเลย
พาหนะคู่ใจเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทางขอให้รถคันนี้เป็นรถคู่บารมีเป็นรถขนเงินทาง
แม่นั่งเนี่ย
ไปคู่กับเสียนนท์กับเจบีพร้อมกับทีมงานสาวน้อยคนหอม ขนเงินขนคำเข้าบ้าน บ้าน เฮากัน นี่ก็ขนเงินขนคำเข้าบ้านเฮากันนะตัว เอา หมู่พวกเด้อเอาเฮงๆปังๆเด้อ เอา300 ล้าน
300
เสียนนท์
เฮงเฮงปังปังปังจ้า
อันนี้100 ล้าน อันนี้เอาไป100 ล้าน
เอินขวัญเอินขวัญ
100 ล้านภายในไม่เกิน ปีสิ้นปี67
สาธุลูกสาธุ
เอาสั่ง
นะ
พ่อมีเงินกี่เขาบ่ล่ะ
ที่อยู่ เก็บไปเป็นคนถุงนั่นแหละเพื่อพ่อให้100 ล้าน
เพราะอะไรยานบ่
100 ล้าน
บ่เดียวพอมีเงินจำกัดในมือพ่อแล้ว
นี่คุณ โอ้ยพ่ออยู่นี่มันมีเงินจะได้ครับผม
เพียรพอบ่มีเงิน
ใช่
อยากมีเงินกี่เขาแล้วคนไปน้ำพอให้กินหลายอยู่
ไปเดินทางไปไหนปลอดภัยทุกเส้นทางซื้อ